อ่ะสวัสดีครับผมรีวิวนะครับผมเทน่านิวปี สี่สิบสอง นะครับเอกสารโอนพรบภาษีขาดเกินนะครับผมนะชุดสีเบิกใหม่นะครับผมล้อซูเปอร์แดกขึ้นใหม่นะ ดูรอบๆนะครับผมรถสตาร์ทติดขับได้เบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ปกตินะครับผม ตามที่ฟังเสียงเครื่องนะครับระบบ ทู ที แยกถังนะครับผมแล้วก็ปั๊มบนสายเบรกปั๊มล่างเบิกใหม่นะครับผมสตาร์ทครับ เทน่าติดปกตินะครับผม คาบูก็เบิกให้ใหม่นะ โอเคนะครับก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับรถมือสองขายตามสภาพได้ตามรูปขอบคุณครับ